สวัสดีครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนจริงๆเลยนะครับก่อนที่จะ re-rank นะครับพี่เนี่ยก็ได้เตรียมทีมมหาเทพนะฮะที่โคตรจะตึงมานะครับคนแรกนะครับเวนอมนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเขาอยู่ฮีริก สามพันสามร้อย แต้มนะครับนี่นะครับผมคนนี้ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แต้มนะครับถือว่าไม่ธรรมดาส่วนมากคนที่อยู่แต้ม สี่พัน ขึ้นเนี่ยมักจะตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับและแล้วเนี่ยเราก็มาเจอกับคนสุดท้ายนะครับผมนี่นะครับสลับแรงสามพันเก้าร้อย กว่าแต้มนะครับผมโอเคนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับแน่นอนว่าซึ่งอีกพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการ re-rank เกิดขึ้นนะครับเฮ้ยตึงว่ะตึงตึงเกมนี้ตึงแน่นอนชัวร์คนดู ไอไอเกอร์ไอเกอร์
เอาแล้ว
โอ้โหพี่เอเคเวลเจ็ดเต็มหน้าผมเลยนี่โอ้ยโอ้ยพี่พี่มาตีไก่เลยผมพี่มาเคลียร์ดิพี่
ไหวป่ะ ไหนไหนไหน
มาดิมาดิ
ไหนเอเคอ่ะ
นี่นี่ตัวนี้ไอหัวขาวเนี่ยตัวไอหัวขาวไอหัวขาวไอหัวขาว
เอ้ยไอหัวขาวเหรอเอเคมังกรเหรอ
ไอเคลียร์มังกรพี่มันไอเคลียร์มังกรพี่
มาเดี๋ยวพี่จะดูว่ามันโดดลงตรงไหนหัวขาวขาวหัวขาวขาวต้องหาดูดีๆอะ ไหนว่าหัวขาวขาว
พี่ผมว่ามันน่าจะโดดผมว่าผมว่าผมว่าโอ้ยมันโดดยังวะ
โอ้มันดูยากจังวะ
ดูไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยตีหนึ่งตีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยพี่หัวขาวหัวขาวพี่หัวขาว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 มันลงสองสี่พี่มันลงสองสี่มันลงสองสี่
นี่ไงนี่ไงหัวขาวไอ้หัวขาว ไอ้หัวขาวลูกไหนไอ้ชิบหายมีนกไหมมีนกไหม
ผมมีนกผมเอานกมาพี่ผมผมเอานกมาผมเอานกมา
มามึงเจอแน่มึงเจอแน่เอ้ยพี่ขอปืนนะ มาอยู่ไหนครับลูกพี่ เฮ้ยได้ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว มาหัวขาวเหรอ อยากตบหัวงอกว่ะโทษทีว่ะ
อ่านะกูตีไก่แต่กู
เห็นยัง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 
หัว
เห็นยังเห็นยัง
ยังยังพี่พี่พี่
พี่หาอยู่นะ
หายอยู่มาหายอยู่พี่
ยิงแล้วจ้าน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตาบ้าตาบ้า เฮ้ยไปเต้นเต้นโอ้ยเนมรีบซ้ำแม่งกูจะเต้นใส่แม่หน่อยแม่งมาให้มาตีเดียวกันเนมเนมไอไอหัวขาวมันลงผ้าเหลืองนั่นน่ะตัวนั่นแหละตัวนั่นแหละ
นี่ไงนี่ไงอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ้ยยังยังยัง
ยัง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 
มาดิหัวขาว ขอยิงแล้วหน่อยละกันโอ้โหเต้นเต้นคือเต้นคือเต้นคือด
สวย เออนึกว่าจะเก่งพี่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 สไนป่ะพี่
ู เอ้ยแต่ถ้าเข้ามาสี่คนเราอาจจะตึงก็ได้นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูวงนะวงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เออเบอร์หนึ่ง ไอเนมมาเติมบ้านละเนมได้กัน
วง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 โอเคเฮ้ยวงขึ้นบนว่ะเฮ้ยคนแถวนี้เยอะ เออเราเราจะดักคนตรงนี้ดีกว่าโอเคพี่มาร์คไปเลยนะ ตามนั้นเลยกิ้วกิ้ว
ด้านไหนพี่พี่จะไปไหนพี่พี่พี่เดินเลยพี่พี่เดินเลยเดี๋ยวผมเดินตาม
โอเคโอเค สายบูสายบู
เออคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์เห็นมาปะ
เราบูอยู่แล้วเราบูเอ้ยสวย
เก็บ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 พี่โดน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 เกือบร้อยอ่ะโดนไปเป็นร้อยอ่ะ
ตรงไหนวะ
คอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์มีเป็นร้อย
คอนเทนเนอร์ แบบ
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ข้างหน้าเนี่ยไอ้ตรงสามร้อย เอ็น ดับเบิลยู เนี่ย
ปวดตับแบบ
นั่นแหละพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกพี่เดี๋ยวข้างหน้าพี่อ่ะเดี๋ยวไปอีกกูดังข้างหน้าพี่ไปอีกกูดังนึงไม่พี่กูดังข้างหน้าแล้ว
ไหนวะ ไหนวะ
มันอยู่ไหนกันแน่วันนี้
ไอ้เหี้ยมึงอยู่บนฟ้าจบมันอยู่บนฟ้า
ไอ้ไอ้ มันเหลือคนเดียวคอนเทนเนอร์มาคอนเทนเนอร์
มันคือพระเจ้า ไม่ใช่พระเจ้าอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วอยู่นู่นนะตรงเครื่องบินตรงเครื่องบิน
นั่นแหละ แล้ว
เออ mark แล้ว mark แล้ว
บอกแล้วบอกแล้วนั่นแหละตัวเดียวผมเห็นตัวเดียว
อยู่บนฟ้าเหรอ
มาเฮ้ย ไอ้ไอ้วอลแล้วไอ้วอลแล้วมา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 แล้ว เฮ้ยอย่าจี้ดิอย่าจี้ดิเฮ้ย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  เพื่อนเพื่อนอีกด้านเดียวเพื่อนเล็งดีๆเล็งดีๆ เกมที่พี่ขอเกมที่พี่ขอไอ้น้องชายเฮ้ยขอแอคหัวคนดูหน่อยคนดูแบบยังไม่ได้ดูเลยอะ เอ้า อะไรอะเฮ้ย
เขาได้เขาเขาเขาได้ยินเปล่าพี่
โอ้ย
ไม่เขาได้ยินเขาได้ยินเขาเปิดลำโพงอยู่แหละ
<laughs> ไม่เป็นไร โอ้โหไอวอเย็ดเค อย่างเยอะว่ะเฮ้ยเอาหน่อย
เฮ้ยพี่ไอ้บอลไอ้บอลผมห้าลูกพี่
ไอวอพี่ก้าวอ่ะทำไมอ่ะเกทับได้ปะล่ะพี่ไปเลยนะ
จัดไปพี่ชายไปเลย
พี่ไปพี่ไปรอแล้วนู่นนะ ไปแล้วจ้า
เฮ้ยพี่พี่พี่ไป
เฮ้ยให้ตามพี่มาหน่อยนะ
ไปตามไปตามพี่โอ๊ตก็ได้ไปตามพี่โอ๊ตก็ได้
ตามพี่มาหน่อยนะ
ตาม
เนี่ยเนี่ยผมตามเดี๋ยวผมตามไปพี่เดี๋ยวผมตามไปเนี่ย
ขับตามขับ ไอ้พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขับก่อนพี่ขับตามก่อนเลย
เฮ้ยดีดีไม่มีดงตีนอ่ะโอ้ยังไม่ได้สักคิวเลยว่ะ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมซ่อนแอบนะครับผมซึ่งตอนนี้แบบเล่นซ่อนแอบกันโดยที่เราไม่ได้นัดหมายเลยนะครับมาเพื่อน
เฮ้ยเนี่ยมีตัว
เฮ้ยมีเสียง
เวนอมเวนอม
อีเนี่ยมีตัวพี่พี่พี่มีตัว
เวนอมเวนอมมารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อย
เฮ้ยพี่มีตัวพี่มีตัวมีตัวมีตัวพี่เหี้ยข้างหลังมันยิงรถผมเนี่ย
อ่า
เฮ้ยกูขึ้นรถไม่ได้โอเคไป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 เฮ้ยหลังหลังเวนอมไปช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนกัน
ไม่เราจะงัดใช่ไหมมามันเลยมา
งัดเลยงัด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 
มาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวบินไปเลยมันบินไปแล้วเพื่อน
นอกยังนอกยัง
รถลงแล้วพี่
เราเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปชม เฮ้ย
นี่นี่พี่ลงแล้วพี่ลงลงแล้วดาวดาวดาวสองพี่ดาวสองดาวดาวสองดาวสองดาวสองลงลงรถดาวหนึ่งพี่
เจอเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเคโอเคตามอยู่ เอาดาวแล้วเหรอ
เออ
ไม่คิดจะแบ่งกันกูบ้างเลยเหรอ
ดาวดาวดาว เหลือสองตัวพี่เหลือสองตัว
ฉันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบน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 
พี่บนเขาบนเขา ต่อไปต่อไปต่อไป
บนบนบน
พี่พี่ผมดาวพี่พี่ผมดาวไอ้วอลได้ปะโอ้ผมแตกเรียบร้อยผมแตก
เฮ้ยตัวตีตัวตีมาอยู่มันวิ่งไม่ทันพี่ไม่ได้วาร์ปได้เหมือนเทพพระเจ้าจอร์จ ตึงกว่าคนดู
ไม่พี่ สุดท้ายเลยสวยพี่อีเออเฮ้ยลุยลุยมันดักเพื่อนมันดักเพื่อน
นั่นไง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  เฮ้ยมันหนักมันหนักมันหนัก
สองตัวพี่สองตัวสองตัวสองตัวเพื่อนรถจอดอยู่
มามามาผมมาเออผมไปช่วยเพื่อนก่อน
มาช่วยกันเลย
อุ้ย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าฮู้ฮู้
ใช่ไหมพี่
โอ้โอ้มันจะชุบ
แต่น่ารัก
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจักรจักร
ไป ไป ไอ้เหี้ย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เฮ้ย ไม่เนียนแอ๊ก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 ไหนพี่แอ๊กแอ๊กไหนพี่
ไม่อยากแอกออกพอดีพี่อ่ะตัวเมื่อกี้
เลท่อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยของพี่ไม่ได้เลย คือสุดยอดมากเว้ย
ฟังไม่ทัน
ท่าใครอ่ะ
คือของพี่ไม่เหลือเลยวะ ขอยาสักกล่องหนึ่งก็ยังดีอ่ะมีมีใครมีบ้าง
พี่ ทำไมท่านี้มาคุ้นๆ
มาอัพเกาะอัพเกาะกันทุกคน
ยากรอบป่ะพี่มาพี่เอาไป
ตอนนี้เราจะอัพเอาเกาะไปกัน
พี่อัพเกาะขามันกันแค่ระเบิดไม่ใช่เหรอพี่
ไม่เป็นไรพี่ยับไปเฉยอ่ะพี่มองว่ามันเท่ดีอ่ะเอาไปแบบ
ก็ก็ที่จริงพี่พี่พี่ไม่มีเกาะพี่ก็ชิวๆอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยมันแบบมันมันสื่อถึงแบบความรวยอ่ะของฟูอ่ะตีเราตึงอยู่แล้วเฮ้ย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 
เอาชิบหายเหี้ยขับรถไปตายเพื่อน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแรงกูจะบวกไหมเนี่ย
<laughs> ขับรถจอดปุ๊บตายเลย
เราเราพูดอย่างนี้เราลดสมาธิเอานะ
โดนโอ้เกินไปโดนหัวยี่สิบสาม โอ้โดนหัวยี่สิบสาม
ไอเนมไปพี่พี่ไปเลยพี่ไอพี่ไอเหี้ยไอเนมสกาพี่เขายิงหัวเขายี่สิบสามอ่ะ
ไปแล้ว โอ้เกิน จี เอ็ม จี เอ็ม มึงดูคลิปนี้เลย จี เอ็มเกินไม่เอาแล้วหนี
เมื่อกี้ผมได้ยิน กี้ผมได้ยี่สิบสามผมกำลังจะงัดต่อเลยนะ
โอ้ยหนีแล้วโอ้โหพี่ไม่งัดต่อเว้ยพี่เจออย่างนี้พี่พี่เลิกพี่เลิกเลยไม่เอาแล้ว
เราเราพูด
ไม่เอา
เราหายไปทีละคน ดังไงดังไง
เอออะไรอะไรอะไรวิบวับ อ๋อลุงตู่เนี่ยว่ะ
ฮะลูลูกตู่วิบับ
พี่พูดแล้วช่องนี้จะไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยพี่พี่พี่ว่ายน้ำก็ได้
เฮ้ยพี่แล้วพี่ไป
นี่มีตัว
ชิบหายแล้วกูเปิดกลางน้ำโอ้ยเวรแล้ว
พี่ไปเกิดมาน้ำเลยอ่ะสวยแล้วจ้า
โง่
สวยแล้วจ้าสวยแล้วจ้า
ตอนเนี้ยเหมือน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 พี่เหมือนพี่เปิดท่ามกลางมหาสมุทรอ่ะ
ไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าตัวเปิดน้องไอ้พี่
พี่พี่อย่าดาวนะ
พี่พี่อุ้ยพี่ไอเนมเนมเขื่อนเขื่อนเขื่อนสองตีเนม
ไม่ดาวหรอกไม่ดาวหรอก
ได้ไหมได้ไหมพี่เนี่ยผมผมยิงได้นะเนี่ยพี่เอาเร็ว
ไม่เอาขอ
ๆพี่ผมให้แล้วเนี่ยผมเมื่อกี้ผมไม่ยิง
ลาก่อนนะจ้าระเบิดมาแล้วจ้าสามสองหนึ่งวิตุ๊บ เออ
ไอ้เหี้ยโดนตัวเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายกูโดนกูโดน กูโดนกูโดน
พี่มันอาจจะได้ตัวเดียวนะอ่ะ
ยิงดิพี่พี่เอามันได้ตายเอามันคามือเป้งเป้ง
เออมาดิมาดิเออเออโอ้โหโทษทีว่ะเพื่อนพอดีอัดหัวไม่ได้แอกไม่ได้เลยว่ะ
เพื่อนมันชุบกันปะวะ
ข้างล่างมีป่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอา
ระเบิด
เอาเนมยิงเหรอ
ไว้พี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ้านยา
มาเล่นผมแล้วมาเล่นผมแล้วเปิดหัวไปดิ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 
อุ้ย
พี่พี่เราต้องลงแล้วเราอยู่นี่แหละเพราะว่าเราอยู่ในวงเนี่ย
ล่างล่างล่างมีป่ะ มีไหมมีไหมมีไหม
มีมีพี่ไอไอวอแดงมีครับไอวอแดงมี
ไอ้บอแดงใช่ไหม
ไอ้
บอกพี่มา
อี
บอกพี่มาน้องบอกพี่มาบอกพี่มา
เอาแล้วพี่ไอ้คนประกาศ
พี่เจาะพี่เจาะพี่เจาะโอเคโอเคเจาะละเจาะละเจาะละ
โตโน่บัง โตโน่บัง
ไม่เอาอย่าดาวอย่าดาว
เรือน้องเรียนเรือน้องเนมดิเอ้ยเอาเอาไม่ไม่ไม่จอดดิน้อง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของฟูของฟู
เออ
ไอ้วอลสิบเอ็ดลูกอะครับมาดิเปิดหัว มาดิเอาโอ้โหไม่ไม่หล่อเลยอะ
แต่เรื่อง เอาเอายิงทัน
โอเคมันไม่เห็นผม มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมมันน็อกหนึ่ง
ดาวหนึ่งสวยครับผมสวยครับพี่
น็อกไปอีกสองเฮ้ยเข้าหัวเข้าหัวเฮ้ยเฮ้ยเนมเนมไอเนมไอเนมไอเนม
เอาน็อกสองไหมล่ะพี่น็อกสองไหมล่ะชิบหายแล้วพี่ สวยเนมเนมเนม
อ่าอย่างนั้นสิมันต้องอย่างงี
เนมเนมเนมแอคแอคแอคหน่อย้เนมแอคเอฟซีหน่อย
แอกแอกหน่อยแอกหน่อยได้เนมเออเออกดไลค์ให้เลย โอ้เกมตึงจัด
ยิงไว้สามเมตร
พระเอกมักตายตอนจบพระเอกมักตายตอนจบ
คือภูมิใจเหรอได้นัดสุดท้าย <laughs> Heroic โอ้ก่อน re-rank เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ จี เอ็ม ก็มีกิจกรรมให้ทุกคนมาร่วมเล่นกันเลยนะครับผมซึ่งก็เป็นชุดกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Legend Royal นะครับผมนี่นะฮะ ก็ส่วนวิธีการได้รับชุดนี้นะครับก็จะให้เรานะฮะสะสมโทเค็นไข่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะนี่จะเป็นในส่วนของรางวัลแล้วก็มีท่าบูย่านะครับผมบูย่าในตำนานที่ทุกคนตามหากันนะครับผม สำหรับใครที่อยากได้นะครับอุ๊ยมีกระทะด้วยสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็สามารถมาลองสุ่มกันได้เลยนะครับทุกคนครับคือจริงๆเนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเบื้องหลังเบื้องลึกนะครับอยากให้ทุกคนมาดูประวัติการเล่นของพวกเรานะครับนี่ก็จะเป็น
เฮ้ยพี่พี่อย่าเปิดเลย
อ่าสิบเก้า
อย่าเปิดเลย
สี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด
เถือกหมดเลยอะ
อ้าเป็นเกินไปยี่สิบเอ็ดโอ้โห จริงๆนะครับ
กว่าเราจะขึ้นได้นะพี่
เอ่อเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดไลค์ตัดจบเป็นละครไทยบ๊ายบายครับทุกคน